ส่วนวันนี้ผมนายแสงสุดท้ายนะครับ จะมาออฟกัน10ใส่เสื้อกระบี่110นะครับ ก็มีหินอยู่กี่ก้อนไม่รู้เยอะแยะ <laughs> ก็มาเริ่มพิธีเลยดีกว่าครับ
ปี ไม่ได้ปีมันสู้มันไม่ได้
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทโกอปัตติโกอปฏิ
ไม่ตัวไหน บอกก็ไม่ฟัง โอ้ ยนะ
เสร็จสิ้นพิธีครับ ต่อไปมาเริ่มทำเลยดีกว่าครับ
บอกก็ไม่เชื่อ มัวแต่บ้า
ติดแล้วหนึ่งครับ ก้อนที่สองครับ ก้อนที่สามครับ
ไม่ได้สนใจคิวไหมมานี่ตามมา
ก้อนที่สี่แหกว่ะ
โอ้ยแหลกแหลกวิลลี่มาก
ก้อนที่ห้า
ไม่ มาก
ติดเรียบร้อยเลยครับ ใช้ทั้งหมด5เม็ดนะครับ ก็วิธีการออฟนี่สรุปง่ายๆนะครับ คือใส่หินแล้วรอดีเลย์สัก 2-3 วิแล้วค่อยกดครับ มันจะติดดีนะครับผม
เอ้ย
ก็ งงก็มาสอบถาม
กู
ถ้าอธิบายได้จะอธิบายนะครับผม
ทำไมต้องกูสั่งให้วะ
ขอบมากครับ